หก วิธีคลายเครียดง่ายๆ ทำแล้วได้ผลจริง
โดย นายกิตติพงศ์ โยธบุรี ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน
สกรอำเภอกู่แก้ว สำนักงานสกรจังหวัดอุดรธานี
หนึ่ง ทำกิจกรรมคลายเครียด
สอง ออกกำลังกาย สาม เข้าร่วมกิจกรรมที่ชื่นชอบร่วมกับผู้อื่น สี่ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ห้า นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หก พูดคุยปรึกษากับคนที่ไว้ใจ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่าน ขอบคุณครับ